สวัสดีครับทุกคน จากตัวอย่างของ House of the Dragon ซีซั่นที่ 2 EP ที่ 8 เป็นข้อถกเถียงกันพอสมควรครับสำหรับฉากเมืองหรือปราสาทที่กำลังถูกเผา โดยคำถามคือใครเป็นคนเผาและสถานที่นี้คือที่ไหน ในคลิปแกะตัวอย่าง EP ที่ 8 ที่ผมแกะไป ผมเดาว่าคนที่เผาคือคณะดำหรือไม่ก็เจ้าชาย Aemond ส่วนสถานที่ที่ถูกเผาคือ King's Landing หรือไม่ก็ Maidenpool ในแดนลุ่มน้ำ แต่พอได้มีโอกาสมานั่งดูแผนที่ และก็นั่งวิเคราะห์แล้ว ผมเริ่มเปลี่ยนความคิดครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็เลยอยากจะเอาสิ่งที่ผมวิเคราะห์ใหม่ มาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ อันดับแรกเลยครับ คนเผาคือใครสำหรับคนที่ลงมือเผาคงหนีไม่พ้นเจ้าชายผู้สำเร็จราชการ Aemond ทาร์แกเรียนครับ ในตัวอย่าง EP ที่ 8 ก็มีฉากที่ชัดเจนอยู่พอสมควรครับ ไม่ว่าจะฉากที่เจ้าเวก้าเตรียมที่จะพ่นไฟ ฉากที่เจ้าชาย Aemond กับเจ้าเวก้ายืนมองเมืองที่ถูกเผา และฉากสุดท้ายมังกรที่มีรูบนปีก ซึ่งก่อนหน้านี้ในคลิปแกะตัวอย่างของผม ผมคิดว่าไม่ใช่เจ้าเวก้าแค่นี้ก็น่าจะพอสรุปได้แล้วครับว่าเป็นฝีมือของเจ้าชายผู้สำเร็จราชการ Aemond ทาร์แกเรียน ต่อมาเมืองไหนกันแน่ที่ถูกเผา ด้วยสมมุติฐานที่ว่าคนที่เผาเมืองหรือปราสาทนี้คือเจ้าชาย Aemond ทาร์แกเรียน ฉะนั้นเมืองหรือปราสาทที่เผาต้องเป็นของผู้ชูธงคณะดำครับ วิเคราะห์จากภูมิศาสตร์ แน่นอนว่าต้องเป็นเมืองหรือปราสาทที่อยู่ชายทะเล ถามว่าทะเลฝั่งไหน Sunset Sea หรือ Narrow Sea ต้องแน่นอนครับว่าเป็น Narrow Sea แน่นอน ทะเลแคบแน่ๆ เพราะเมืองหรือปราสาทชายทะเลฝั่งนี้ล้วนเป็นผู้ชูธงของคณะดำ ยกเว้นแดนวายุของตระกูลบาราเทียน ที่เลือกชูธงให้กับคณะเขียว scope ให้เล็กลงมาอีกนิดนึงครับ คือต้องเป็นเมืองหรือปราสาทที่อยู่ใกล้ King's Landing เพราะเจ้าชาย Aemond ไม่อาจทิ้งฐานบัญชาการหลักไปไกลได้ เนื่องจากราชินีเรนิล่าก็จับจ้อง King's Landing อยู่ ฉะนั้นครับ แดนเหนือแดนหุบเขาตัดทิ้งไปได้เลย สุดท้ายก็จะเหลือแค่คลาวแลนด์และก็แดนลุ่มน้ำครับ เรามาวิเคราะห์แดนลุ่มน้ำกันก่อนนะครับ อ้างอิงจากหนังสือ Fire and Blood เจ้าชาย Aemond เผาแดนลุ่มน้ำจริงครับ แต่ไม่ใช่ช่วงเวลานี้ตามไทม์ไลน์ของหนังสือ ในซีรีส์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลา ฉะนั้นเมืองหรือปราสาทในแดนลุ่มน้ำก็พอจะเป็นไปได้อยู่ครับ จากลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่สังเกตได้ในตัวอย่าง เมืองหรือปราสาทเดียวที่เป็นไปได้ว่าจะถูกเจ้าชาย Aemond เผา คือ Maidenpool ของตระกูลมูทัน ซึ่งตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำตรีศูล The Trident ที่ไหลลงอ่าวปู Bay of Crab พอดีครับ ต่อมาเป็นคลาวแลนด์ เมืองและปราสาทสำคัญต่างๆในคลาวแลนด์ต่างถูกกองทัพของเซอร์คริสตันโคยึดไว้ได้หมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นดัตแคนเดลของตระกูลดาร์กลิน รุกเรสของตระกูลสตอนตัน เหลือเพียงเดอะวิสเปอร์ของตระกูลแครบที่แคลครอพอยต์สโตนแดนของตระกูลแมสซี่ และชาร์ปพอยต์ของตระกูลไบเอมอน ที่แหลมแมสซี่ฮูกเท่านั้นที่ยังไม่ถูกคณะเขียวยึดครองไป ฉะนั้นตอนนี้เราจะมีทั้งหมด 4 สถานที่ครับ ที่พอจะเป็นไปได้ คือ Maidenpool ของตระกูลมูทัน The Whisper Stone Dance และก็ Sharp Point อ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ A Wiki of Ice and Fire และฉากเมืองหรือปราสาทที่ถูกเผาในตัวอย่างของ EP ที่ 8 ผมคิดว่าเมืองหรือปราสาทที่เจ้าชาย Aemond เผาคือ Sharp Point ครับ ถามว่าทำไมผมถึงคิดว่าเป็น Sharp Point ล่ะครับ Sharp Point เนี่ยเป็นที่มั่นของตระกูลบาเอมอนใน Crownlands ครับ ปราสาทตั้งอยู่ใกล้กับ The Gullet ทางตอนเหนือสุดของ Massey Hook Sharp Point มีหอสังเกตการณ์ขนาดใหญ่ ซึ่งมีไฟลุกไหม้อยู่บนยอด สันนิษฐานว่าหอคอยนี้ทำหน้าที่เหมือนหอคอยสูงแห่งโอทาว ก็คือเป็นประภาคารทำหน้าที่นำทางให้นักเดินเรือในทะเล ใช้ระบุจุดอันตรายตามแนวชายฝั่ง เพื่อความปลอดภัยในการเทียบท่า ซึ่งก็สอดคล้องกับฉากในตัวอย่างของ EP ที่ 8 ที่เราจะสังเกตเห็นว่าในเมืองที่ถูกเผา มีหอคอยตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งของทะเล ด้วยเหตุผลข้อนี้จึงสามารถสันนิษฐานได้ว่าเมืองหรือปราสาทแห่งนี้คือ Sharp Point ของตระกูลบาเอมอนครับ เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์และการคาดเดานะครับทุกคน ดูให้สนุกอย่าซีเรียสกันเลยนะครับ ผิดถูกบ้างก็อย่าว่ากันเลยครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่นี้เลย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ